นานเรื่องตัวยาค่ะ ว่าคนว่ามีคนที่ทานคุณแป๊ดเนี่ยค่ะ คือทานยาตัวเนี้ยทานมากี่วันแล้วคะ
เจ็ดนะ ที่
ที่ทานไปก็ประมาณตีสักยี่สิบวันเนาะ
ขวดหนึ่ง ถ้าถ้ารวมหลายขวดก็ประมาณยี่สิบวัน
ใช่ค่ะ ประมาณยี่สิบวันแล้ว
ค่ะ
เออ
คุณแป๊ดนี่เป็นโรคอะไรมาคะที่ทานที่เป็นรักษาที่โรงพยาบาลนะคะมีโรคอะไรบ้างคะ
เบาหวาน
อืม
ความดัน ไขมัน
อื มแล้วแล้วทานตัวนี้แล้วมีความรู้สึกเป็นไงคะครั้งแรกที่ทาน
ก็มันก็อะไรอะ เหมือนเส้นกระตุกอะ
ตกใจไหมคะตกใจไหม
ก็ตอนแรกก็ตกใจแต่นึกถึงที่ใครล่ะ
อืม
คุณทุเรียนเอามา
แนะนำมา
แนะนำมา ก็รู้ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ก็เลยไม่กลัว
อืมและปัญหาหนักที่คุณแป๊ดทรมานที่สุดมานี่คือตรงไหนคะที่
ที่ขา
ที่ขาโทษนะคะแล้วขาตอนนั้นนี่คือบวมมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็แห้งดี
แห้งดีเบาเลยค่ะเนี่ยแล้วเนียนขึ้นเยอะจากครั้งแรกที่เรามาไม่ใช่อย่างนี้นะคะคือบวมมากเลยค่ะเนี่ยบวมและตอนนี้ดูสิคะผิวพรรณก็ดีคือใช้ได้เลยค่ะเนี่ยยี่สิบวันนะคะเนี่ยไปหาหมอรักษามาเนี่ยกี่ปีแล้วคะโรคเนี้ยถึงปีไหม
บวมดำ ประมาณ
กี่ปีคะ
หลายปีแล้ว
หลายปีเนาะแต่ว่าจำไม่ได้นะคะว่ากี่ปีแต่ใช้คำว่าหลายปีแต่พอมาทานโหย่งเหิงของเราตัวนี้นะคะตัวเนี้ยยี่สิบวันค่ะแล้วน้ำหนักค่ะจากเก้าสิบได้ไหมประมาณถึงไหมคะ
หลายปี ถึง
ตอนนี้นะคะกางเกงต้องไปเปลี่ยนไซส์ไม่ได้เปลี่ยนไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะเปลี่ยนไซส์ใหญ่ลงเล็กลงแล้วหน้าตาเนี่ยค่ะตอนนี้ดูสิคะเนี่ยผิวพรรณจากตอนแรกเนี่ยโทษนะคะจะเป็นกระค่ะอันนี้หน้าสดนะคะหน้าสดนะคะไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะเนี่ยตอนนี้หน้านี่ผิวพรรณแล้วหนังตาท่านของคุณแป๊ดนะคะตอนแรกเคยได้ยินว่าหนังตาขี้เกียจจะปิดจะเหมือนจะอยากนอนตลอดเวลาแต่ตอนนี้ตาสดใสกลับมาเป็นสาวสิบห้าอีกครั้ง
ค่ะ
<laughs> พุงก็ยุบทุกอย่างดีละหมดเลยค่ะและคุณแป๊ดมั่นใจในตัวยาตัวนี้ไหมคะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจมากใช่ไหมคะ
ว่า ค่ะ
และถ้ามีท่านอื่นจะมาถามว่าคุณแป๊ดเนี่ยได้ขนาดนี้เนี่ยทานอะไรคุณแป๊ดกล้าแนะนำไหมคะว่ายาตัวนี้
กล้าค่ะ
กล้าใช่ไหมคะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ยถ้าให้เป็นคะแนนค่ะกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์คะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะมันออกผล
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ผลเลย
มันได้ผลนะ
ค่ะ
ได้ผล
มั่นใจกับยาตัวเรามากเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
แล้วทานเสร็จเนี่ยระบบขับถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ ดีขึ้น จาก
อืม
ครั้งแรกๆที่ทานเข้าไปโอ้โหมันก็ออกเยอะ
ค่ะคือสารพิษคนเรามันเยอะเนาะในร่างกาย
ค่ะ
ก็ระบบขับถ่ายคือมันก็จะล้างสารพิษออกมา
พอตอนหลังมันก็ แบบทยอยออกแบบว่าก็ยัง มีสีดำ
อ๋อยังมีตกค้างบ้างเพราะว่าเราทานของแบบคือสะสมของเป็นพิษมาช่วยชีวิตเราเนาะเออเสร็จแล้วจะมาให้ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันจะหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้อ่าแต่ถือว่าตัวนี้ของเราก็เยี่ยมมากเลยค่ะเนี่ยคือเราทำเคสมาแบบคนไข้ของเราทุกคนลูกค้าของเราทุกคนทุกคนแบบสุดยอดนะคะ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆแล้วทานข้าวก็ได้ไม่เบื่ออาหารทานข้าวนอนหลับ
ค่ะนอนหลับ
นอนหลับสบายตื่นเช้าขึ้นมาเพลียไหมคะ
นอนหลับ ไม่เพลียค่ะจากเคยตื่นกลางคืนหลายหนที่มาปัสสาวะเนี่ย
อืม อื
ก็เหลือครั้งเดียว
ม เหลือครั้งเดียวใช่ไหมคะแล้วอย่างเห็นบอกมีปัญหาเรื่องนิ้วแล้วตอนนี้นิ้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ไม่ไม่สั่น
ไม่สั่นตอนแรกนี่สั่นมากเลยใช่ไหมคะแล้วคุณหมอบอกไหมคะว่าที่สั่นนี่เป็นอะไรคะ
ค่ะ เป็นไม่ได้
หรือว่ายัง
หมอ ยังไม่ได้บอก
แต่ทานยาของคุณหมออยู่ได้ทานไหมคะเรื่องนิ้วสั่น
ค่ะ ยังค่ะยังไม่ได้ทาน
แต่พอทานของเราตัวนี้นะคะคือสแกนหมดเลยโทษนะคะตั้งแต่หัวยันเท้าเลยค่ะคือตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะเรามั่นใจเลยค่ะของเราเนี่ยดีจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแป๊ะ